เนี่ยหน้ามา หน้ามาก็พอแต่รูป
ดีดีไอเดียอืมพ่อถ่ายรูป พ่อทำวิดีโอ
มาแล้ว
ไอ้คนหลุยโดนน้องหลุยติดเกลือมันไม่เจ้าเอง มาติดเกลือก็เตะมันนี่ไอเดีย
เดี๋ยวดูสิดูสิ
ฮะ
เดี๋ยวดูสิ
นุ่น หันมานี่ เขาจะถ่ายวิดีโอ
ไม่ล่ามือเอาอย่ามือไป ลาไปกัดมือ
ไม่กล้า
กัด
ไม่
มาถึง นะ นี่จ่ายพ่อหน่อย
เล่นก่อนไหมอ่ะ
เล่นเหรอ
ไอ้ไอ้ ด่าไหนด่าไหน
พี่อยากดูใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่านี่กางเกง พี่เอากางเกงพ่อใส่ แล้วก็ใส่กางเกงใน
โอ้โหเบลเลอร์
ทำไมมันดูลงมาเนี่ย น้ำไม่เกี่ยว
ใส่กลับเลยป่ะ
น้ำ
แล้วพ่อ
อ่า อ่าเนี่ย มาหน่อย
มากเลยค่ะ แกจะหันมาได้ยังไง ให้บอก พี่จะบอกกูค่ะ แกแกบอกให้บอกกูหันไปหันได้ไง
อ่าเทงอ่ะเทง
ไอ้บอกให้บอกกูหัน
น้ำน้ำ
พี่จะ
เองเนี่ย
เอาเอาเอาบอกเสียบ
บอกเสียบเนี่ยบอกเสียบ
บอกแต่ว่างั้นเสียบ
เรียบไปไหน
รู้มันอะไรรู้ที่เขาง้อเขาง้อ